ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางมากับคู่หูของผมอีกเช่นเคยนะครับก็น้องกิตนะครับ
ครับ สวัสดีครับ จากช่องกิจเคทีครับ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนก็ จะไปเฝ้าติดตาม สิ่งของ บางอย่างนะครับที่ ไปเจอมานะครับคือซุกซ่อนเอาไว้ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครกันนะที่พวกผมสังเกตเห็นกันมาหลายวันแล้วก็จะไปติดตามดูว่าเป็น สิ่งนี้เป็นของใครกันแน่นะครับ ก็จะไปดูว่า มันเป็นอาวุธของใครที่เอามาซ่อนไว้ในเพิงหินนะครับ งั้นเราไม่รอช้าเลยนะครับเราจะไปติดตามดูกันเลยนะครับพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็ ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้ผมกับน้องกิตก็ได้เดินทาง มุ่งหน้าเพื่อที่จะไปดูสิ่งของบางอย่างนะครับที่มันเอาซุกซ่อนไว้อยู่ในเพิงหินนู่นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งของที่ไปเจอมานี่เป็นของใครกันแน่นะครับ ที่ผมสังเกตเห็นก็คือมันแปลกๆอยู่นะรู้สึกว่ามันจะ มีห่อผ้าอยู่ด้วย ไม่ทราบว่ามันเป็นของใครกันแน่นะครับ นี่น้องกิตก็ได้ มุ่งหน้าเดินไปตรงนู้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นคู่หูของผมเลยนะครับก็ตั้งแต่ร่วมงาน กันมาก็ค่อนข้าง จะเดินกันบ่อยนะครับ เราทั้งสองคนก็เราก็ พร้อมใจกันที่จะ มาเดินป่าด้วยกันอยู่เสมอๆนะครับ ช่วงนี้ ก็เดินสบายหน่อยนะครับไม่ค่อยแดดไม่ค่อยร้อน เนื่องจากว่าวันสองวันที่ผ่านมานี่มีฝนตกลงมาก็ทำให้สภาพ ผืนป่าก็มีความชุ่มชื้น มากขึ้นนะครับ
เดี๋ยวซ่อนของไว้ตรงนี้กันเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลย
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
อืม
ครับได้ได้เดี๋ยวเราทั้งสองคน เราจะแอบเอา เอา สัมภาระเราไว้ตรงนี้ก่อนนะ เราเพื่อเราจะต้องเดินทาง ไปข้างหน้าต่อนี่จะได้เดินตัวเปล่าไป
สะดวกใช่ไหม
จะได้สะดวกเลย สะดวกหน่อย
ดีกว่าแค่อาวุธนะ
ใช่
เดี๋ยวให้นี้
ครับก็ ผมกับคู่หูของผมนะครับก็ได้เก็บสัมภาระตัวเองแล้วนะก็
นี่จะนะ
เพื่อที่จะได้เดินทางไปตัวเปล่านะ อ่าจะได้คล่องกับการเดินแล้วก็ ถ้าเกิดมันมีเหตุอะไรเนี่ยเราจะได้คล่องตัวขึ้นนะครับ
นี่ไปทำได้ได้นะก็คือ ความผมมันใหญ่ มันค่อนข้างยากนะเวลา เข้าไปทางกับพวกทีมก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน แล้วผมเลยใส่ของที่
ก็นี่ เดินมาก็ใกล้จะถึงจุดที่ผมไปเจอสิ่งของที่ซุกซ่อนเอาไว้แล้วนะ ก็ เพื่อความไม่ประมาทนะ เราจะต้องวางสัมภาระเราลงก่อนนะ
ไม่รู้นะว่าอาวุธที่มันเก็บไว้เนี่ย จะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าอยู่นี้ถือว่าเป็นโอกาสนะอาจจะ ทางพวกผมเนี่ยอาจจะนำไปทิ้งหรือว่าไปซ่อนที่อื่นแทน
ถ้าเกิดมันเป็นถ้าเกิดว่าอาวุธที่เราไปเจอถ้ามันมีประโยชน์ต่อเรานะเราก็เก็บเอามาใช้ได้
อืม
เพื่อว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์กันเราจะได้เอามาใช้ไง
เหมือนว่าจะเป็นอาวุธที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองด้วย
อืม เฮ้ยน้องกิต
เหมือนเจออะไรกันไม่รู้เนี่ย
เหมือนเจอใครมานั่งอยู่ตรงนู้นนะน้องกิต มองไกลๆนู่นนะ
เจออะไรกันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะตรงนั้น
ใช่ เห็นนั่งอยู่นู่น
เป็น เป็นคนใช่ปะ
เป็นคนเป็นคน ดุกดิกดุกดิกอยู่นะเห็นเลยว่าเป็นเจ้าของ สิ่งของที่เรามาตามดูวันนี้หรือเปล่า
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ไม่แน่ใจนะ พกผ้าอยู่
เพราะอยู่ไกลมากเหมือนเขาจะปิดหน้าปิดตาไว้
ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
มี มีมีกันกี่คนก็ไม่รู้ตอนนี้
ไม่รู้มีกี่คน เห็นนั่งอยู่คนเดียวนะตอนนี้
ยังไม่ทักเขาดีกว่านะ
ใช่ใช่รอดูก่อนมันเป็นอะไรกันแน่เอาให้แน่ใจ มันอาจจะมาเฝ้าสิ่งของที่เราตามหาก็ได้นะ
อืม
หรือว่ามันเป็นเจ้าของของ เจ้าของที่ สิ่งนี้หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเอาให้แน่ใจก่อนว่าเป็นใคร
เดี๋ยวขอสังเกตดูสักพักก่อนนะ
พยายามไม่เข้าไปใกล้เลย
ไปดูใกล้ๆหน่อยว่ามันเป็นใครกันแน่ เราจะทักเขาดีไหมว่าเขาเป็นใคร
เป็นผู้ชายหรือเปล่าถ้า
ไม่รู้นะนั่งโพกหน้าอยู่อ่ะ
ดูรูปร่างเนี่ยคล้ายๆผู้หญิงนะ
ใช่แต่ทรงหุ่นรูปร่างเหมือนผู้หญิงเลยนะ เฮ้ย
มีเสียงใบไม้จากฝั่งนู้นด้วย
มีเสียงเหมือน มีเหมือนมีใครเดินมาทางข้างหน้านู่นนะ
อ่า เฮ้ยรอดูสักพักหนึ่งก่อน
ใช่ใช่
ไม่แน่ใจเพราะไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ ลักษณะนี้คล้ายหญิงมากนะพี่ เหมือนเขามานั่งคอยอะไรบางอย่าง
ก็มีก็ น่าจะใช่นะเหมือนเขานั่ง นั่งคอยนั่งรอใครสักคนหนึ่งนะ
อืม
หรือว่าเขามานั่งรอสิ่งของที่เราจะมาดูหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เออแต่เราอย่าเพิ่งออกไปเราเราดูเรารอดูสถานการณ์ก่อนนะ
เขานั่งเนี่ยเหมือนเขาก็ระแวงตลอดเวลาเนี่ย
แต่พี่ดูลักษณะเหมือนเขาจะมานั่งรอใครสักคนหนึ่งนะ
ใช่ จะจะไปทักก็ยังไม่กล้านะต้องรอดูสถานการณ์นะ มีเสียงได้ยินปะ
เฮ้ย เฮ้ยมีใครเดินมาวะ มีคนเดินมามีคนเดินมา
เอ้ยเอ้ย
มองไม่ชัดนะใครก็ไม่รู้
เฮ้ยใคร น้องกิตเป็นคนนี้
เขารู้จักกันปะ
มาทำอะไรตรงเนี้ย
ไม่รู้ ตรงเนี้ย
มานั่งอะไรตรงนี้คนเดียว
รอผัวกู
พวกมึงไม่อยู่เว้ย มึงจะไปกับกู
กูไม่ไป
ผมไม่ไปเหรอ
กูมีผัว
กูไม่ต้องการมึงหรอก
กูไปกับมึงไม่ได้ กูต้องรอผัวกูก่อน
กูต้องรอช่วงว่ามึงจะไปกับกู
คนนี้มันจนป่าไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่โพกหน้าโพกตาน่าจะใช่เลย
มึงไปกูเถอะ
เหมือนมันจะมา
ไปไม่ได้
บังคับไอ้ผู้หญิงคนนี้ไปด้วยหรือเปล่านะ
พวกมึงไม่อยู่ มึงไปกับกู ไปกับกูซะ ไอ้กู ไป
ไปไม่ได้กูต้องรอผัวกู
กลับไป พวกมึงอยู่มึงจะไปกู
อืมครับเนี่ย
ไป
ปล่อยกู
เฮ้ยมายังไงวะ
เฮ้ยมึงไปใคร
เฮ้ยเฮ้ยมันโผล่มาอีกคน
ไป
ใคร
หนึ่งเฮ้ย
มึงไปเลย
ไป
ไอ้แย่งแป้งกูทำไม
จนป่า
มึงไป
เฮ้ยโจรป่า
มึงไป
เฮ้ยคนป่าเลยไอ้โจรป่าเลย
เฮ้ย มึงเอาแล้วไม่ใช่ไหม
มา
มาดิ
มา
มึงเป็นใครมึงไปเลย
กูจะเอาเมียมึงไปเป็นเมียเมียกู
ไม่ได้
ไม่ได้ยังไง มึงมาจากไหนวะ
มันแย่งผู้หญิงกันปะ
ไม่ต้องเมียกู
มึงก็
ใช่
กูแฟน
เป็นใคร
เหมือนอีกคนหนึ่งมาแย่งเมีย
มึง เมียมึงเหี้ยอะไร
เหมือนอีกคนหนึ่งมาแย่งเมียเขานะ
ฮะ
ปล่อยผัวกู
มึงลุกเอา
มึง
หัวเราะทำไม
โอ้ มึงไปเลย เอ้ย
หุบปาก
เป็นใคร
หุบปากนะ
มึงไปเลย
มึงหุบปาก
เฮ้ยมัน
เมียกูมึงจะเอาไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย
ให้มาเลย เอ้ย มึง
เฮ้ยไอ้กู
นำเลย
โหจนป่ามันเคลียร์กันเองอะ
เออ
ไป
อีกคนหนึ่งมาแย่ง เมียเขานะ
ไป
เอ้ยมึงไปเลย
ไป
เอ้ยมึงไปไป
มึงไปเย้
มึงก็ไปดิ
ไป
เอ้ย
ไป
เอ้ยช่วยกูด้วย
ที่จะเคลียร์
มึงอยู่นี่มึงไปไป
เอ้ย ไป เอ้ยกูไม่ไหวกู
มึงนี่นะ ไป
เอ้ยหมาอยู่ไหนเอ้ย
ไปเลย
อ้าว
เฮ้ย ไปมึงอยู่ได้ไง
มันผลักหญิงล้มเลย
เมีย
เฮ้ยมัน
นะ
มึงไม่ได้กู
ผลักผู้หญิงล้มเลยอ่ะ
มึงทำไม
เฮ้ยมันเข้า
มึงปากเลยนะ
เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของชนป่าดีกว่า
เฮ้ย อย่าตามมา
คนครับ
ไม่เอาเมียเข้าไปแล้วเนี่ย
อย่าตามมาเลย
เฮ้ย กูมาหน่อย
อย่าตามมา
อืม
มันเอาเมียเข้าไปแล้ว
เออ โจรป้ามันเอาเมียไปแล้วนะ
ผมผมเนี่ยไปดูก่อนนะว่าอีกคนหนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงเหมือนจะเดินไม่ไหวเลย
ไปไปน้อง
เดี๋ยวนะรอตรงนี้ก่อนนะ
ตอนนี้ให้คู่หูของผมนี่เดินไปดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะรอตรงนี้ก่อน เหมือนลักษณะเหมือนอีกคนหนึ่งน่าจะบาดเจ็บอะ น้องกิตเป็นยังไงบ้าง เจอไหม น้องกิต เจอไหม เอ๊ะยังไงวะเนี่ย น้องกิตตามเข้าไป หายไปนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปด้วยนะครับเผื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันทัน น้องกิต เจอไหม ยังไม่เจอมันใช่ไหม มันไปถึงไหนแล้ววะ
ยังเลยแป๊บนึงเหมือนว่าจะมีรอยลากเหมือนกับว่ามัน ลากตัวเองไปเดี๋ยวไปหาดูกันรอตรงนี้
อ่าได้ได้ได้ระวังตัวให้ดีด้วยนะ
อีกคนหนึ่งเหมือนว่าจะเจ็บหนักด้วย เท่าที่ดูรอยลากไปนะเหมือนว่าลากตัวเองอยู่ เจอละเจอละ
เจอยัง
เจอคนนึงไอคนที่เจ็บเจ็บจัดเลย มีคนเดียว อ่าผู้หญิงกับอีกคนหนึ่งเนี่ยเหมือนไม่เจอละ
ไม่เจอไหมไอ้โจรป่าน่าจะเอาไปมั้ง
อีกคนหนึ่งแบบนอนพิงต้นไม้อยู่แต่ไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปใกล้
ไปเราไปเราไปดูอาการของเขาก่อนนะ
เหมือนร้องไห้ด้วยนะเมื่อกี้
โอ้ เขาคงจะเสียใจด้วยหรือเปล่าที่เมียเขาถูก อ่าแย่งไปอ่ะ เฮ้ยอ๋อนอนอยู่ตรงนี้เองเหรอ
ตรงนั้น
อ๋อเขาบาดเจ็บ อ๋อนอนบาดเจ็บอยู่นี่
คือไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ใช้ตีกันเมื่อกี้
อืม
เฮ้ย
เด็ก
อืม
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
คือ เหมือนมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เราเข้าไปใกล้ๆเขาหน่อยได้ไหมไปไปดูอาการเขาด้วย
เป็นเพื่อนรักกูเอาไปเมียกู กูว่ากูต้องนะ เอาเอาไปเมียกู กูสู้มันไม่ไหว ใครก็ได้ช่วยเมียกูหน่อย
เฮ้ยมันเหมือนมันขอความช่วยเหลือเลยนะ มันบาดเจ็บอ่ะ
เอางี้ป่ะเอาประโยชน์จากมันเลยป่ะตอนเนี้ย
กูไม่ไหวแล้วกูปวดท้อง
ได้ เราเราเข้าไปสอบถามกับมันใกล้ตัวต่อตัวเลยนะ
เออ
แล้วก็แบบหาข้อแลกเปลี่ยนกับมัน
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เผื่อเราจะได้ประโยชน์จากมันเยอะ
เออ
ได้
เออ ใครก็ได้ช่วยเมียกูด้วย
ถ้ามันต่อต้านก็มีในกระเป๋าก็ยังมีอยู่
เป็นยังไงตอนนี้
เออ มีใครนะครับ
เฮ้ย
เอ้ย
เป็นยังไง
ช่วยผมได้ก็
เป็นยังไงเป็นยังไงบอกไปดิเป็นยังไง
เพื่อน เพื่อนผมเอาไปเมียผม
เพื่อนมึงแย่งเมียมึงไป
ไปเขา สู้มันไม่ไหว ผมปวดท้อง
ตอนนี้มันเจ็บท้องมากเลยนะ
มันปวดท้องเหรอ
มันปวดท้องนะแต่รู้สึกว่าจะโดนอะไรของแข็งสักอย่างเจ็บที่ท้อง
เออ
มันบอกว่ามันมันมันเดินไม่ไหวอ่ะ
เออ
มัน
เออ
มันให้เราช่วยติดตามเมียให้มันด้วยนะ มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะบอกความลับจากเพื่อนมันด้วยแล้วก็จากเรื่องไอ้ของไอ้หมอผีที่มันรู้รู้ข่าวมา มันจะพูดเป็นมันจะบอกเป็นความลับให้เรา
ช่วยผมหน่อยวะ ช่วยหน่อย ช่วยกูหน่อย
ถ้ามันถ้ามันกันมันลุกขึ้นไหวอยู่ป่ะ ว่าลุกขึ้นไหวอยู่ป่ะไอ้หนุ่ม
ลุกขึ้นไหวไหมเนี่ยนั่งไหวไหมลุกไหวไหม
ไม่ไหวปวดท้อง
มันไม่ไหวมัน
เจ็บขาเออ
เดี๋ยวดูพออาการขาเขาหน่อยนะ
โอ้
ผมรู้สึกว่าตรง
เจ็บ
ขาเขาตรงเนี้ยน่าจะเป็นหัวเข่าน่าจะหลุดอ่ะ
โอ้
หัวเข่าน่าจะหลุด
เมื่อกี้
โอ้
โหแรงเลยด้วยเมื่อกี้
เจ็บแล้วก็
ใช่
เจ็บ
ตีกันแรงมาก
ขากูเจ็บ
หัวเข่าเขาหลุดตรงเนี้ยนะไม่ต้องกระดิกไม่ต้องกระดิกนะนอนอยู่เฉยๆนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆขาหลุดนอนนิ่งๆนะนอนนิ่งๆ
มึงเงียบๆก่อนเดี๋ยวเพื่อนมึงก็มามาหามึงอีก เบาๆนะมึงเดี๋ยวเพื่อนมึงมาเล่นมึงอีกรอบอีก
ไม่ต้องห่วงนะเรื่องเมียเดี๋ยวจะช่วยติดตามให้ ได้ไหม
โดน
รู้สึกว่าหัวเข่าตรงเนี้ยหลุดนะ เดี๋ยวผมเคยการต้องจะต้องทำยังไงนะไอ้ตรงไอ้ไอ้ตรงเนี้ยหัวเข่าหลุดนะเดี๋ยวต้องหาไม้ดามให้หน่อยนะ
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้น้าแฝดก็ไปหาอุปกรณ์มา
โอ้ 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 เออ
ใจเย็นเย็นไม่ต้องร้องเดี๋ยวจะช่วย ก็รู้สึกว่า ไอ้หัวเข่ามันหลุดนะตรงเนี้ยหัวเข่าหลุด เราจะโยกย้ายตัวเข่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเราจะโยกย้ายนะขาเขาจะเจ็บมากยิ่งกว่านี้ ก็เลยเราจะต้องมาทำการวิธีการดามขาให้เขาหน่อยนะตรงเนี้ย เพราะว่าเราจะพยุงเขา ได้ถ้าเราอย่างถ้าเราไม่ดามขาให้เขานะเราจะพยุงเขาไปไม่ได้นะ นี่นะขอชกขอยกขาเลยนะ
โอ้เจ็ดเจ็ด
แทงตะแคงข้างหน่อยเดี๋ยวสอดให้เดี๋ยวสอด
โอ้มึงทำอะไรข้ากูเจ็ดโอ้โอ้โอ้
เย็นเย็นเย็นไม่ต้องร้อง
อย่างน้อยการช่วยเหลือครั้งนี้ก็
โอ้
เราอาจจะได้ประโยชน์จากมันเยอะนะพี่ๆ
เย็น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 จะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยทำจะทำให้ วางไว้ก่อน
โอ้ โอ้เจ็ดโอ้
นี่เราจะต้องเอาไม้พยายามดามขาไว้หน่อยนะ ตอนนี้เราไม่มีเราไม่มีเชือกเราก็ต้องเอาพวกเถาวัลย์กับเศษกิ่งไม้ที่เราหาได้จากป่านี่แหละ เพราะเราไม่ได้เตรียมอะไรมา เราแก้ขัดไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยออกไปถึงข้างนอกได้เราจะได้ ส่ง สถานที่อนามัยหรือตรงไหนได้ที่ถึงหมอมือหมอ ตรงนี้เราต้องทำเบื้องต้นตรงนี้ไปก่อน ยกขาก่อนนิดนึงทนเจ็บเลยนะ
โอ้เจ็ด
ไม่ต้องห่วงเมียมึงนะเดี๋ยว ติดตามให้ นี่ตรงนี้เราดามขาเสร็จแล้วนะ ก็ประคองขาเขาไว้ก่อนรู้สึกว่าหัวเข่าตรงนี้น่าจะหลุดอ่ะ ลุกขึ้นไหวไหมลุกขึ้นหน่อยดิ
เออ
ไหน
ปวดท้อง
ปวดท้องอีกเอาพิงพิงต้นไม้ไว้ก่อน
มึงอยาก มึงอยากรอดมึงก็อดทนหน่อย
เออ ต้องอดทนหน่อยนะเพราะว่า เรามากันสองคน
เดี๋ยวเราก็ปิดคลิปตอนนี้เลยดีกว่าเพราะว่า เราต้องแบกมันไปอีกไกล
ใช่ เดี๋ยว ผมกับคู่หูของผมนะครับ ก็จะ นำพา ชายคนนี้นะครับ ออกไปข้างนอกนะครับ เพื่อเอาไปปฐมพยาบาลต่อนะครับ ตอนนี้เราจะต้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เพราะว่าเราจะต้องแบกหามชายคนนี้ออกไปนะนะ
ใช่
เพราะว่ามันลำบากในการเดินทาง ถ้า เราจะต้องทำมีไม้ไปต้องไปหาไม้มาแบกด้วยนะ
เอาเดี๋ยว ฝรั่งเดี๋ยวเราค่อยไป ตามเมียมันอีกรอบนึง เอาชีวิตมันให้รอดกัน
ใช่แต่เราต้องเอาชีวิตคนนี้ไว้ก่อนนะแต่ส่วนเมียเขาเดี๋ยวค่อยค่อยไปติดตามให้อีกทีนึง
อืม โอเคครับ งานทะเบียนก็
ครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็กับคู่หูของผมนี่ก็จะนำพา อาชายคนนี้ออกจากตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อเอาไปปฐมพยาบาลต่อจากข้างนอก นะครับ ก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆ เอาพี่ๆคนใดที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทั้งสองคนด้วยนะครับ ครับ สวัสดีนะครับ